สำหรับใครที่กำลังหาบ้านในโซนลาดกระบังอยู่นะคะ ขอนำเสนอหลังนี้เลยค่ะ บ้านเดี่ยว 42 ตารางวา อยู่ในโครงการบ้านสรานวงศ์ซอยร่มเกล้า 25/3 หลังนี้รีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ ต่อเติมหน้าบ้านทำหลังคาสำหรับโรงจอดรถให้เรียบร้อยนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันเลยค่ะ บริเวณหลังบ้านก็ทำเป็นโซนนั่งเล่นสามารถชมวิวได้นะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้จุดเด่นของเขาก็คือทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านไม่ติดกับใครเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ในตัวบ้านชั้นล่างนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 โซน ห้องโถงใหญ่จะอยู่ตรงกลางของบ้านเลยนะคะ ห้องนั่งเล่น ห้องครัวจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวบ้าน ทางด้านขวาก็จะเป็นโซนของโถงบันไดสำหรับขึ้นชั้น 2 แล้วก็ห้องน้ำนะคะ บริเวณทางขึ้นบันไดไปชั้น 2 นะคะ ก็จะติดกระจกเป็นช่องรับแสงขนาดใหญ่ไว้นะคะ สามารถรับแสงเข้าสู่ตัวบ้านได้โดยที่ไม่มืดเลยนะคะ และบนชั้น 2 ก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องนะคะ ห้องใหญ่ 1 ห้อง ห้องเล็ก 2 ห้อง และมีห้องน้ำอีก 1 ห้อง และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คืออยู่ใกล้ แอร์พอร์ตลิ้งค์ลาดกระบังประมาณ 1 กิโลเมตร ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้โรงเรียนสารสาสน์ร่มเกล้า ใกล้ห้างโรบินสันลาดกระบังด้วยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนคลิปนี้เลยนะคะ หรือใครจะ capture QR Code Line แล้วแอดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ